สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 7 มีนาคมนะครับ จาก EP ที่ 280 ที่เลข 7 ตัวมาครบนะครับ ผิดไปงวดหนึ่งปรากฏว่า อุตส่าห์คุยว่างวดนี้มันไม่ผิดนะครับ มันก็ผิดไปนะฮะ จาก 217 งวดที่วันที่ 1 มีนา นะฮะ ตัดไป 3 ตัวนะฮะมันออก 63 นะครับ ออก 63 2 ตัว มันหลุดเลข 3 นะครับ มันมีเลข 9 เลข 4 เลข 3 ตอนนี้มันหลุดหลักหน่วยไปนะฮะ หลัก 10 มันยังอยู่ครับ เลข 0 เนี่ยหลัก 10 ยังอยู่นะครับ แต่หลุดหลักหน่วยก็ทำให้ 7 7 49 หางนี่หลุดไป ทีนี้งวดใหม่ที่จะถึงนี้นะฮะ คืองวด 218 ก็คืองวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ เลข 7 ตัวที่มันน่าจะมาครบ มันขาด 097 นะครับ ขาด 097 ผมจาก สถิติที่ผ่านมานะครับ จากสถิติที่ผ่านมา มันไม่เคยผิดซ้ำนะครับ ไม่เคยผิดซ้ำดังนี้งวดนี้ก็น่าจะเอาอยู่นะ ดังนั้น 2 ตัวตรงนะครับ 2 ตัวตรง 7 7 49 ซึ่งพอจะลงทุนได้นะ 49 หางรวมเบิ้ลนะครับ ถ้าตัดเบิ้ลออกไปก็จะเหลือ 42 หางนะครับ ซึ่ง ผมสามารถทำให้เหลือ 30 หางได้อีกนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าเราไม่เอาเบิ้ลก็จะเหลือ 42 หางนะครับ เราก็จะเอาเลข 7 ตัวมาทำ2ตัวนะครับ ซึ่งในงวดวันที่ 16 มีนาคมนี้ก็คือเลข 1 5 4 8 3 2 6 ขาดคือขาด 079 นะครับ ถ้าไม่มี 079 มาใน 2 ตัวนะครับ มันก็จะถูกอยู่ในนี้นะครับ 7 7 49 ชุดรวมเบิ้ลหามนะครับ รวมเบิ้ลหาม ทีนี้ใครที่เข้ามาดูนะกรุณากดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกด ถูกใจให้ด้วย ส่วนมากก็มาดูเฉยๆนะฮะไม่ช่วยกดอะไร ถ้าไม่กดอะไร Facebook เนี่ยมันจะปิดกั้นนะฮะ ปิดกั้นแล้วก็จะไม่สนับสนุน ไม่ช่วยผลักดันโพสต์ให้ขึ้น ไปเห็นเยอะๆนะครับ เพราะว่าเขาก็ประเมินว่าถ้าหากว่าเราไม่กดติดตามไม่กดถูกใจ คือไม่มีปฏิสัมพันธ์มันก็เหมือน TikTok นะครับ ถ้าเราเข้ามาดูแล้วเราดูเฉยๆ ไม่แสดงตนไม่มีปฏิสัมพันธ์ใดๆนะฮะ Facebook เขาก็จะไม่ผลักดันโพสต์ให้เผยแพร่ออกไปและในที่สุดก็จะถูกปิดกั้นการมองเห็น อันนี้เลข 7 ตัวที่มาทำ2ตัวในเบื้องต้นนะครับ ผมทำให้ดังนี้นะครับ 49 ชุดรวมเบิ้ลคิดว่าวันนี้ไม่น่าผิดนะฮะ ลงทุนได้นะครับ คือเลข1 2 3 4 5 6 8นะครับ ขาด079นะครับ ก็จะได้ไม่เบิ้ล42 ชุดเบิ้ลอีก7ชุดถ้าเราไม่เอาเบิ้ลแล้วก็ กูเล่นตัวไม่เบิ้ลหนักหน่อยนะครับเล่นเบิ้ลให้น้อยหน่อยกันเอาไว้ นะครับ ก็คิดว่าไม่น่าผิดซ้ำนะงวดที่แล้วก็อุตส่าห์คุยไว้ได้ดิบดีเลย นะครับคิดว่ามันไม่น่าผิดแต่มันก็ผิดได้นะฮะ มันก็ผิดได้เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าสูตรข้อมูลสูตรเนี้ยมันไม่สามารถไปบังคับให้ลูกบอลตกลงมาตามที่สูตรมันคาดหวังไว้ได้นะครับ อันนี้ก็คือ2ตัวบนนะครับ2ตัวบน งวดวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับเข้าเดือนที่3และแป๊บแป๊บแป๊บปีหนึ่ง โอเคนะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับจากบ้านหวย Channel